สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับขุนศรีขายที่ดินวันนี้พามาเยี่ยมชมที่ดินเหมาะในการทำเป็นบ้านสวนนะครับย่านตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับแปลงนี้เนื้อที่สองร้อยยี่สิบสองตารางวานะครับราคาขายเหมาทั้งแปลงอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับตกตารางวาละ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ เป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลย บริบท ในซอยนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่อยู่อาศัยนะสลับกับที่ดินว่างเปล่านะเหมาะในการทำเป็นบ้านสวนนะครับเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะท่านที่อยู่ในโซนอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยแปลงนี้สามารถทำเป็นที่อยู่อาศัยได้เลยนะฝั่งตรงข้ามก็มีบ้านนะมีเพื่อนบ้านในซอยนี้มีเพื่อนบ้านเยอะพอสมควรนะครับนะตรงข้ามที่ดินของเราก็จะมีบ้านเดี่ยวอยู่หลังนึงนะครับ ติดกับที่ดินของเราฝั่งโน้นก็มีบ้านอยู่หลังนึงนะรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้าง สี่สิบสองจุดห้า เมตรแนวลึกอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับที่ดินหันหน้าไปด้านทิศใต้มีระบบไฟฟ้าประปาผ่านเข้ามาถึงหน้าที่เรียบร้อยแล้วส่วนการเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินนะฮะมาจากถนนทางหลวงชนบทนนทบุรีเข้ามาเพียงแค่ สี่ร้อยสี่สิบ เมตรมาจากถนนบางบัวทองสุพรรณหรือว่าเส้น สามสี่ศูนย์ก็เพียงแค่ สองกิโลครึ่งเท่านั้นเองนะแปลงนี้เหมาะทำที่อยู่อาศัยหรือทำเป็นบ้านสวนหรือสำหรับนักลงทุนที่ต้องการซื้อเก็บเก็งกำไรผมว่าแปลงนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยส่วนสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้ก็จะมีอนามัยวัดราษฎร์นิยมนะครับ สองจุดสาม กิโลเมตร วัดราษฎร์นิยม สองจุดสาม กิโลเมตร ไปอบตราษฎร์นิยม สามจุดหนึ่ง กิโลเมตร มาจากแยกนพวงศ์ แปด กิโลเมตรนะส่วนท่านที่มาจากทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะมาถึงที่แปลงยี่สิบเก้า กิโลเท่านั้นเองนะเดี๋ยวให้ดูขอบเขตแล้วก็บริบทใกล้เคียงนะ อันนี้คือแปลงติดกันนะก็ออกแบบคล้ายๆกันเป็นลักษณะร่องสวนอ่ามีโคกมีน้ำในพื้นที่นะฝั่งตรงข้ามของที่ดินก็จะเป็นบ้านหลังนี้มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวแน่นอน ส่วนการเดินทางเข้ามาจากปากซอยนะมาจากฝั่งด้านนี้เข้ามาถึงที่ดินก็ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เมตร เริ่มจากเสาต้นนี้เลยนะครับจุดเด่นคือหน้าก็น่าจะกว้างกว้าง สี่สิบสองจุดห้า ลึก ยี่สิบเอ็ด เมตรนะ ด้านหน้านี่ติดถนนคอนกรีตแนวถนนกว้าง ห้า เมตรมีระบบไฟฟ้าประปา ผ่านถึงหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ที่ดินของเราติดกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนั้นเลยนะ ฝั่งตรงข้ามบริบทใกล้เคียงโซนนี้ก็ยังเป็นนาข้าวเป็นที่ดินเปล่าอ่า ได้บรรยากาศแบบบ้านสวนนะครับ อ่ามีบ้านมีเพื่อนบ้านอยู่ท้ายซอยอยู่หลังหนึ่ง อ่าขอบเขตของที่ดินของเราก็มาสิ้นสุดตรงนี้เลยนะ ภายในพื้นที่จะมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่มีบ่อน้ำเล็กๆอยู่สามบ่อนะครับแล้วก็ปลูกพืชแบบผสมผสานไว้ ตรงนี้ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถมาปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆอยู่สามบ่ออันนี้บ่อ บ่อด้านท้ายที่อะ ขอบเขตที่ดินของเราก็คือติดบ้านหลังนั้นเลยนะครับขอบเขตด้านหลังก็ชนกับที่นาแปลงนี้ ภายในพื้นที่เดินระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็นระบบ อ่า ท่อ พี วี ซี อ่ะ ด้านหลังนี่จะเป็นต้นชะอมเป็นต้นมะม่วงนะครับแล้วก็มีต้นกล้วยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าออกแบบไว้สวยนะครับทำเป็นที่อยู่อาศัยทำเป็นบ้านสวนก็เหมาะเลยทำเป็นเกษตรพอเพียงก็เหมาะเพราะว่าในพื้นที่ปลูกพืช ผสมผสานไว้เขาน่าจะหลากหลายมีมะนาวมีชะอมมีกล้วยมีมะม่วง ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับครับวันนี้ต้องล่ำลาแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ